คุณคะ คุณคะ
ว่าไงคุณ
นั่นใครเหรอคะ
อ๋อ ก็แม่บ้านคนใหม่ของเราไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ สวยดีนะคะ
ก็ กำลังดีจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเธอซักอีกตะกร้าหนึ่งนะ
ได้เลยค่ะคุณยุง
สักบ่ายๆเธอค่อยกลับบ้านนะ
รับทราบค่ะ
ทำไมพี่ยุง ถึงให้แม่บ้านซักแต่ผ้าทั้งวันนะ ไม่เห็นจะให้ทำอย่างอื่นเลย แปลก หรือว่า มีอย่างอื่นที่เราไม่รู้
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ถามแปลกๆฉันเทผ้าให้เธอขนาดเนี้ย ฉันคงให้เธอล้างจานหรอกมั้ง
คุณคะ แต่ว่านี่มันใกล้หมดเวลางานของหนูแล้วนะคะ ไว้วันพรุ่งนี้หนูค่อยมาซักให้คุณใหม่ได้ไหมคะ
อ่ะ
นี่คุณอ้อย เอาเงินแค่นี้ มาให้หนูทำไมเหรอคะ
อ๋อ นี่มันน้อยไปใช่ไหม อ่ะ แค่นี้พอไหม
อืม
นี่ยังไม่พออีกเหรอ งั้นคุณยุงเขาจ่ายให้เธอเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจะจ่ายให้เธอมากกว่า2 เท่าเลย
วันละ10,000 บาทค่ะ
ฮะ อะไรนะ วันละ10,000 บาท
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ทำไมน้องฟองเขาพูดแบบนี้เนี่ย
งั้นเธอรอฉันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวฉันมา
ค่ะ
อ่ะ ฉันให้เธอ20,000เดี๋ยวก่อน
มีอะไรอีกเหรอคะ
ถ้าเธออยากได้เงินเนี่ย วันพรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาซักผ้าที่นี่อีก ตกลงไหม
ตกลงค่ะ
อืม
โห จ้างไล่ออกตั้ง20,000เลยเหรอคะเนี่ย แบบเนี้ยหนูยอมค่ะ
นี่เมียกูมันเป็นบ้าอะไรวะเนี่ย จ้างไล่ออกตั้ง20,000แบบนี้กูก็อดอะดิ น้องฟองนะน้องฟอง พูดไปได้ไงจ้างซักผ้าวันละหมื่น คนบ้าที่ไหนเขาจะจ้างกัน แบบนี้ไม่ได้การละ มือก็ยังไม่ได้จับเลย อ๋อ นึกออกแล้ว
นมร้อนๆก่อนนอนค่ะคุณ
วันนี้ อารมณ์ไหนของคุณเนี่ย
อารมณ์ดีค่ะ แหม ฉันจะอารมณ์ดีบ้างไม่ได้หรือไงคะคุณ งั้นถ้าคุณไม่ดื่ม ฉันดื่มเองก็ได้
เดี๋ยวก่อนสิคุณ
อะไรอีกอะคะ
อย่าดื่มสิ
นี่ค่ะ
ขอบใจนะ
งั้นคุณก็ดื่มให้หมดแก้วเลย จะได้นอนหลับฝันดีค่ะ
จ้ะ เออ นี่คุณ
ค่ะ
คุณว่าแม่บ้านคนใหม่เป็นยังไงบ้าง โอเคกว่าทุกๆคนที่ผ่านมาไหม
อืม อืม ก็ดีนะคะ
อืม
ฉันว่าจะถามคุณอยู่พอดีเลย เรื่องค่าจ้างแม่บ้านคนใหม่เนี่ยค่ะ คุณให้วันละกี่บาทล่ะคะ
ก็ ให้ตามปกติที่ผ่านมาไง
ก็แล้วปกติอ่ะคุณให้กี่บาทล่ะคะ
ก็ วันละ1,000 บาท
ฮะ วันละ1,000 บาทเองเหรอ
นี่คุณจะตกใจทำไมเนี่ย
ก็ ฉันก็โดนยายแม่บ้านคนนั้นน่ะหลอกอะสิ
โดนหลอก นี่มันเรื่องอะไรกันคุณ
ก็ยายแม่บ้านคนใหม่ของคุณน่ะ มันบอกกับฉันว่าคุณจ้างมันวันละหมื่น
ฮะ วันละหมื่น
ไม่ต้องมาแกล้งทำเป็นตกใจหรอก แหม จ้างแพงขนาดเนี้ย ตกลงว่าจ้างมาซักผ้าหรือว่าจ้างมาทำอะไรกันแน่คะ
นี่คุณคิดมากไปหรือเปล่า
ใช่ ฉันคิดมาก ใครเป็นฉันน่ะ ก็ต้องคิดมากกันทั้งนั้นนั่นแหละ ดูแม่บ้านที่คุณจ้างมาสิ ทั้งสวย เซ็ก เอ็กขนาดนั้นน่ะ
นี่คุณคิดมากไปแล้ว ผมก็แค่ไม่อยากให้คุณเหนื่อย ก็เลยจ้างเข้ามาซักผ้าให้คุณก็แค่นั้นเอง และอีกอย่าง ใครจะไปจ้างแม่บ้านมาแล้วตั้ง10,000ผมว่า คุณโดนแม่บ้านคนนั้นหลอกแล้วแหละ
นี่ฉันโดนหลอกจริงๆเหรอเนี่ย
เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆถึงง่วงขึ้นมาเนี่ย
โถโถโถ คุณยุงผู้น่าสงสาร มือก็ไม่ได้จับแถมยังเสียเงินเพิ่มอีก
เฮ้ย โอนออกไปตอนไหนวะเนี่ย เมื่อคืน คุณแอบออกมาถือของผมโอนเงินออกไป 40,000 บาทใช่ไหม
เอ๊ะ นี่ขาของคุณหายดีแล้วเหรอคะ
เฮ้ย หายได้ไงเนี่ย เห็นไหม ผมบอกคุณแล้ว ว่าจ้างแม่บ้านแบบน้องฟองเนี่ย มันดีขนาดไหน คุณก็ไม่เหนื่อย แถมผมก็กลับมาสดใสแล้วก็แข็งแรงเหมือนเดิมด้วย
ดีนะคะ ป่วยแต่ไม่ต้องไปหาหมอ แค่จ้างแม่บ้านสาวๆสวยๆมาทำงานให้ดู ก็หายเลย
เขาเรียกว่าการรักษารูปแบบใหม่จ้ะ
อ๋อ งั้น คุณก็ลองโทรตามฟองให้เขากลับมาทำงานดูสิคะ
จ้ะ
ค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้ กรุณาฝากข้อความไว้
เอ๊ะ ทำไมติดต่อน้องฟองไม่ได้เนี่ย หรือว่าเกิดเรื่องขึ้นกับน้องฟอง
หรือว่าเขาอาจจะปิดเครื่องหนีไปแล้วหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวผมลองโทรดูอีกทีดีกว่า
ค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้ กรุณาฝากข้อความไว้
ฉันว่าคุณไม่ต้องโทรให้เหนื่อยหรอกค่ะ
คุณพูดแบบนี้ หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า ฟองเขาจะไม่กลับมาทำงานที่นี่อีกแล้วค่ะ
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปแล้วค่ะ เอ๊ะ คุณดูเครียดๆไปนะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวก่อนสิ
คุณยูมีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่คุณอ้อยจ้างเธอออกด้วยเงิน20,000ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฉันให้เธอ30,000เลย แล้วพรุ่งนี้ เธอกลับมาทำงานที่นี่อีกนะ โอเคไหม
แต่ว่า คุณอ้อยเขาจะไม่ว่าอะไรเหรอคะ
เรื่องคุณอ้อยเดี๋ยวฉันจัดการเอง
โอเคค่ะ
นี่ที่แท้ ฟองเขาเป็นมิจฉาชีพแล้วเนี่ย หลอกเงินจากคุณ และยังไม่หลอกเงินจากผมอีก แหมร้ายจริงๆ นี่คุณหัวเราะอะไรเนี่ย
ก็หัวเราะคุณนะสิ แล้วก็อยากจะส่งน้ำหน้าด้วย <laughs> คนเจ้าชู้แบบคุณนะเจอแบบนี้บ้างก็ดีแล้วแหละ จะได้รู้จักเข็ดหลาบสักบ้าง
โธ่คุณ
อ๋อ อีกอย่างนะ ฉันจะบอกคุณว่า จริงๆแล้ว ฉันไม่ได้เป็นคนถูกหลอก แต่คุณต่างหากที่ถูกหลอกอยู่ฝ่ายเดียว
นี่คุณอย่าบอกนะว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ย คือแผนของคุณน่ะ
คุณเพิ่งจะรู้เหรอคะ
นี่สรุป ผมเสียเงินไปเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวฉันจะคิดให้นะคะ เมื่อคืนฉันโอนเงินจากบัญชีของคุณมา 40,000 บาท
แล้วคุณเอาไปทำอะไร
ฉันก็โอนเข้าบัญชีให้ฟองเขา20,000เพื่อที่จะไม่ให้เขาเนี่ยกลับมาทำงานที่นี่อีกไงคะ
แล้วอีก20,000ล่ะ
อีก20,000ก็เป็นเงินเดือนของฉัน ที่ฉันน่ะ ได้จ่ายให้ฟองเขาไปตั้งแต่ตอนแรกไงคะ
ฮะ
อ๋อ มีอีกอย่างนะคะ ได้ข่าวว่า คุณเอาเงินสด จ้างเพื่อให้เขาอยู่ต่ออีกตั้ง30,000ไม่ใช่เหรอคะ แสดงว่าคุณน่ะ จ่ายเงินไปทั้งหมดก็70,000 บาทพอดีเลยอะ เป็นไงล่ะ ทีหลัง ก็จ้างมาอีกสิคะ